ต้องเอาน้ำต่อก่อน
สวัสดี FC ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่งฝากซื้อขายรถขุดทั่วไทยครับ วันนี้มาดู รถกัดครับ อันนี้มี หน้าตัด2.50 เมตร หน้ากัดมันนะครับไอตัวลูกกัด อันนี้เป็นตัว SK 250 2500ครับ ได้ครับได้ครับ FC ไหนหาอยู่ครับหรือ บริษัทไหนหาอยู่ก็เข้ามาดูได้ครับ หัวกัดยัง หนาอยู่เลยครับ คันนี้มี ระบบน้ำรองรับนะครับ ไม่ต้อง advance เพิ่ม นำเข้าจาก USA ครับ Made in USA เดี๋ยวทีมงานกำลัง เตรียมอุปกรณ์อยู่ครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดู มี อันนี้เป็น อันนี้จะเป็น240 WR 240ครับ อันนี้จะเป็น250แต่ไม่มีระบบน้ำ แต่คันนี้240แต่มีระบบน้ำครับเห็นไหม นี่ มีระบบน้ำด้านหน้า อันนี้เป็นเครื่องคัมมินอันนี้เป็นเครื่องแคท คันนี้เป็นเครื่องเบนซ์ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวให้นายช่าง สตาร์ทให้เรียบร้อยกัน จังหวะนี้เดี๋ยวพาเดินไปดูด้านบนกัน ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ ในห้องคนขับครับ
ติดเลยนะเหรอ เมื่อวานก็ติดเลยเด้
ด้านบน มีแต่โซลินอยด์ครับ เครื่องอยู่นู่น
แกถอดขั้วไม่อยู่นะ
ขึ้นมาเลยครับ โอ้ แชะเดียวติดเลยครับ เก็น บดเก็นบดเก็น เฮ้ย ยกตัวขึ้นแล้วครับ เสือหมอบก็มีนะครับ เสือหมอบ นี่ปรับ balance ครับ ปรับ balance นิ่มๆนิ่มๆ วเก็น
บอกมันเร่งเครื่อง
เอา นี่ครับ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ่ายรูป โอเคครับ ส่วน FC ท่านไหนหรือ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ สอบถามมาได้ครับ ที่เบอร์ 0625870434 ครับไลน์ผมจะขึ้นเอาเบอร์โทรที่ชื่อคลิป แอดเพิ่มได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ